สวัสดีครับพบกับ DooNoob Channel ยังอยู่กันในเกม GrayZone Warfare และภารกิจวันนี้นะครับของ Handshake ชื่อว่า Manifest Destiny นะครับ เราจะต้องไปอัปโหลด Data จากคอมพิวเตอร์ในพิกัดนี้กันเลยครับ เมื่อเรามาถึงที่พลัง Airfield แล้วนะครับ ให้เราไปที่ตึกที่ชื่อว่า Terminal นะครับ เข้าไปในอาคารนี้นะครับ ให้เรากดที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนี้ เราก็กลับมาส่งภารกิจนี้ที่ฐานนะครับ ให้กับ Handshake ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ